สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม Chayen นะครับ ผมจะพาทุกคนไปรับของฟรีอีกแล้ว โอ้ my god ของฟรีอีกแล้ว พิมพ์ตามผมนะครับ ชื่อ map นะครับ Island นะครับผม Island off นะครับ OF off แล้วก็ move นะครับ อุ๊ยต้องเป็นตัว E นะครับผม โอเค กดค้นหามาแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้ก็กดเข้าไปใน map แรกเลยนะครับ อันนี้เลยนะครับผม ตรงหน้าแล้วเนี่ย โอเค กดเข้าไปเลยนะครับผม พอเข้ามาใน map แล้วก็เดินตามมาตรงนี้เลยนะครับอุ้ยกระตุกนิดนึงขอโทษนะครับผม พอเข้ามาแล้วก็เดินมาตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้เลยแล้วก็จะมีตัวหนังสือข้างล่างนี้นะแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค พอกดเข้ามาจะมีตัวหนังสือ redeem code นะครับ แล้วก็กดไปตรง redeem code ซึ่งผมได้ทำการ คัดลอกตัวหนังสือมาแล้วนะครับ <laughs> ทุกคนก็ถ้าเกิดไม่ทันหรืออะไรยังไงก็ในเม้นต์หรือว่าใต้คลิปเดี๋ยวผมจะใส่ไว้อีกทีนึงนะโอเคอันนี้ผมรีบทำให้เสร็จมือถือผมมันแบตจะหมดบวกอีกอย่างมือถือผมมันกระตุกอะผมไม่ชอบโอเคครับรีบทำรีบเสร็จนะครับแต่ได้เลยไหมโอเคนะครับผมก็ถ้าเกิดใครไม่ทันก็ใต้คลิปแล้วก็ใต้เม้นต์นะครับรอคุณอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณเชื่อว่าคุณแข็งแกร่งคุณก็ดูตามคลิปผมแล้วก็ใส่ตามได้เลยนะครับโอเคก็ใส่มาเลยนะครับโค้ดต่อไปก็เป็น worldalive นะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ส่วนโค้ดต่อไปก็จะเป็น diy ป่ะดูสิ โอเค diy จริงด้วยนะครับโอเคส่วนโค้ดต่อไปเป็นโค้ดสุดท้ายนะครับ settingthestage นะครับผมโอเคแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผม โอเคครับผมได้ครบมาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูที่กระเป๋ากันเลยนะครับว่าของที่เราได้มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับโอเค let's go พอมาที่กระเป๋าแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวโล่งเลยแล้วกันจะได้ดูง่ายๆนะครับ ของที่ได้จะเป็นหูฟังอันนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นหมวกอันนี้นะครับนี่เดี๋ยวถอดหูฟังให้ดูชัดนะโอเคเดี๋ยวเราใส่ด้วยกัน2อันก็ได้นะครับจะได้แบบว่าจะได้แบบเอาเฮ้ยมันหลุดอ่ะไม่ก่อนมันชอบเป็นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเรากลับไปใส่นะครับ โอเค ของชิ้นต่อไปนะครับจะเป็นของประดับหัวไหล่นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวอะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็น่ารักปุ๊กปิ๊กดีนะครับส่วนของชิ้นต่อไปก็จะเป็นของประดับหลังนะครับก็จะเป็นกระเป๋าอันนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นไม้คทานะครับไม้คทานี้เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กระเป๋าที่เราจะได้ก็จะเป็นอันนี้นะครับอันนี้ ส่วนอันสีเหลืองได้จากคลิปก่อนนะครับลองไปเปิดดูได้นะครับผมโอเคของที่เราจะเป็นอันนี้นะครับไม้คทาแล้วก็กระเป๋าอันสีดำนะครับที่ไม่มีรอยเหลืองนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสำหรับทุกคนสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนาะแชร์ไปให้เพื่อนดูนะครับแชร์ไปนะแชร์ไปเดี๋ยวนี้ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายนะครับรักทุกคนนะ love ๆนะครับถ้ามีของฟรีอะไรใหม่เดี๋ยวจะรีบมาบอกให้เร็วไวเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า see you again จู้ <laughs>